เริ่มมันมีปัญหาสุขภาพพอป่วยปั๊บเนี่ยน้ำหนักมันลดสุดๆเลยครับที่เนี่ยก็พาไปหาโรงพยาบาลศิริราชไปโรงพยาบาลรามาไปทุกโรงพยาบาลที่นี่ไปหมด ไปเสร็จแล้วก็ไปสวดมาเจอว่าเป็นโรคมะเร็งที่ร้ายสุดนะโทรหาพี่น้องๆบอกว่าผมเป็นมะเร็งขั้นระยะสุดท้ายแล้วนะ ให้พี่ๆน้องๆมารับกลับบ้านแล้วกัน แต่ถามว่าตอนนั้นเนี่ยอยากกลับไหมอยากกลับและผมคิดด้วยนะคิดจะฆ่าตัวตายด้วยนะ คิดจะผูกคอตายนะ เรายังคิดอยู่ว่าเอ้ยเรายังมีลูกอยู่นะถ้าเราตายไปลูกจะอยู่กับใครคิดอย่างนั้นแต่ยังคิดอยู่ แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งเพื่อนๆเนี่ยมอบสิ่งดีๆให้ผมได้มอบอาหารเสริมเตทีนให้ผมไปทานจากน้ำหนักเรามันเหลืออยู่29โลมันจะรอดเหรอ แล้วที่บ้านเสียก็ทำเตรียมลงเรียบร้อยแล้วก็คิดว่าไม่รอดทานแล้วก็ประมาณ15วันเนี่ย ก็ดีขึ้นจากตัวเองทานข้าวไม่ได้เลยทีนี้ก็คือมันดีขึ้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 นมาเป็นเกือบปกติ9ปีแล้วที่ผมจากตัวที่เป็นมะเร็งปี49ตอนนี้ก็58ทำให้ชีวิตผมดีขึ้นแต่อาหารเสริมเนี่ยตามไม่ในครอบครัวผมด้วยนะครับในครอบครัวผมดีขึ้นทุกคนทุกวันนี้ก็ญาติพี่น้องผมไม่เป็นอะไรผมสามารถป้องกันไว้ก่อนเพราะผมบอกว่าตรงนี้คือสิ่งมหัศจรรย์ครับ ถ้าไม่ลองจะไม่เชื่อครับ เพราะเราใกล้ตายแล้วจึงรอดครับนะครับบอกเลยว่าแอปปี้เนี่ย มีความสุขแล้วทุกวันนี้
ชื่ออังควิภักดิ์พัลดาพิสุทธิ์นะคะ ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่3ค่ะ ตอนที่เริ่มมีอาการก็คือมันเป็นไตที่ข้างลำตัวนะคะ เป็นเหมือนก้อนแข็งๆ จนแบบว่ามาถึงประมาณอีก6เดือน 6 เดือนเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันจะเจ็บเสียวแป๊บแป๊บขึ้นมาเหมือนคนเป็นโรคหัวใจนะคะ แล้วก็เลยไปหาหมอตรวจอีกทีนึง ก็ให้หมอคำให้ ปรากฏว่าหมอคำแล้วเจอเป็นก้อนนะคะแต่ว่าไม่ใหญ่เท่าไหร่ ก็เลยนัด ให้ตัดชิ้นเนื้อ เอาไปเข้าห้องแลบดู ก็ผลปรากฏว่าคือเป็นเนื้อไม่ดีอะค่ะ หมอก็เลยนัดตรวจอีกทีนึงก็คือไปทำเมมโมแกรม ผลปรากฏว่าเป็นเมมโมแกรมออกมาเนี่ยมันเป็นตามที่คุณหมอบอกคือเป็นระยะที่2 หมอก็เลยผ่าตัดเลยเดือนกรกฎาคมคือเคลียร์คิวทั้งหมดเลยผ่าตัด หลังจากที่ผ่าตัดเสร็จเนี่ยพอแผลอะไรเริ่มแห้งแล้วก็ส่งตัวต่อไปรักษาที่สถาบันมะเร็ง ก็คือไปวางแผนการรักษาที่นู่นก็มีการให้คีโมทั้งหมด 8 ครั้ง แล้วก็ฉายแสง 25 ครั้ง ก็รักษาประมาณ 2 ปีครึ่ง ก็ follow มาตลอดทุกปีก็ไม่มีอาการอะไรปกติ พอมาเมื่อปี 58 เนี่ย มันก็มีการที่ตรวจประจำปีอยู่แล้ว มีการเอ็กซเรย์ปอด แล้วปรากฏว่าเจอจุดดำที่ปอด คุณหมอก็นัด อีกเดือนนึงให้มาเอ็กซเรย์ปอดใหม่ เราก็ คิดอยู่ตอนนั้นว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าในช่วงระยะเวลา1 เดือนอย่างเงี้ยเราจะใช้ยาอะไรที่สามารถที่จะไปฆ่าเชื้อมะเร็งได้ ก็นึกถึงพี่คนหนึ่งที่เขาเคยแนะนำให้เราทานเซนิตินมาก่อน แต่ตอนนั้นน่ะเรายังไม่เข้าใจว่า เซนิตินมันช่วยด้วยเรื่องอะไรบ้าง เราก็เลยไม่ได้สนใจ แต่ตอนนี้เริ่มสนใจแล้วเพราะว่าเวลาเรามีไม่มาก ที่เราจะต้องมาตรวจกับหมออีก1 เดือน เราก็เลยให้พี่เขาอะ จัดเซนิตินมาให้เรา5 สีเลย เราก็กินไปมื้อละ2 เม็ด นะ2 เม็ดกินประมาณเดือนหนึ่งก็ประมาณ2 ชุด ปรากฏว่าเวลาเราไปเอ็กซเรย์ที่ปอดปุ๊บแบบมันไม่มีแล้ว จุดที่ปอดอะไม่มีหมอก็งงว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเป็นผลแลบผิด หรือเพราะว่าผลจริงๆแล้วตอนที่ตรวจเจอผลแลบมันโชว์อยู่แล้วว่ามันมีจุด แต่ตอนนี้ผ่านมา1 เดือนเนี่ยเราไปทำอะไรมามันไม่มีจุดแล้ว หมอคิดว่าเออผลแลบมันควรปิดคงจะผิดอ่ะไม่เป็นไรก็คือจบไป หลังจากนั้นก็คือก็ follow มาตลอดก็ไม่มีอะไรทุกอย่างเป็นปกติหมดแปลกใจค่ะ คือเซนิตินเป็นอะไรที่พอทานไปแล้วมันประหลาดนะคะประหลาดใจแล้วสุขภาพอย่างอื่นก็ดี ดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะไม่ใช่เฉพาะมะเร็งอย่างเดียว ตั้งแต่ทานเซนิตินมา2 ปีครึ่งไม่เคยเป็นหวัดเลยค่ะ เราทดลองได้เพราะว่าเลยเคยทดลองกับตัวเองคือไม่ได้ทานเซนิติน2 เดือนเนี่ย แต่เรากลับมาเป็นหวัดอย่างเงี้ยมันหายนาน นานกว่าจะหายค่ะ แต่พอเรากลับมาทานเซนิตินใหม่เนี่ยร่างกายเราแข็งแรงอะเราทดสอบกับตัวเองมาแล้ว